ถ่ายแล้วค่อยกินค่อยกินทานเองเว้าเลยเว้าอยู่นะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ อ่าอ้ายแหล่กับเอื้อพันธุ์เฮ็ด
อืม
Larb Kai เนาะ เดี๋ยวนี้อ้ายแหล่กำลังซอย
ถ่ายเพื่อนอ่า
ซี้นไก่อยู่นี่
กำลังแม่นบ่ ภาคตำหลาย
เพื่อสิเฮ็ดลาบ
ส่งท้ายปีเก่า
กำลัง ซอยๆๆอยู่เดี๋ยวนี้
ต้ม
ส่วนอ้ายพันธุ์ก็เอาหนังมันไป
ต้ม
เก็บ
คั่ว
ไก่
ผันเห็ดต้มไก่นี่
นะต้มไก่
เห็ดแกงไก่
หนังกับเครื่อง
ใส่ซา
แกงไก่
ในมันไปคั่ว
พร้อมอีก
เออใส่สมุนไพร
เนาะให้มันแห้ง
นี่
เพื่อมาใส่ลาบ
อืม แกงใส่ใส่
ต้มไก่
เอ่อทั้งเฮ็ดลาบและเฮ็ดแกง
สมุนไพร
อันนี้ก็แกงนี่
ยังก่อนได้ใส่เครื่องเบิดเทือ
ต้ม เฮ็ดแกงไก่ใส่สมุนไพร
เสร็จแล้วเราจังลงหอมให้ให้พักแม่
เพิ่นว่า ส่วนนี้แม่นผักนี่
มีสะเดามีมีสะเดามีบักเขือว่าภาษาไทย
มีผักหอมเสริมหอมป้อม หอมบั่ว
มี
เพื่อสิเอาไปใส่ลาบอืม
ยอดลิ้นเมฆลิ้นไม้
อันนี้แม่นคั่วหัวสิไคร้กับอันผักเทียม อันนี้พวกพวกนี้เป็นฝ่ายผักเนาะ ผักไปกินกับ
แต่มี
ส่วนนั้นแหละก็ยังซอยอยู่
เอ้ยไอ้บ่ไปละเอ้ย
หัวไก่หลาย
งานนี่เอ้ยเพื่อยันจิกวันศุกร์ได้เงินเลย
ยังซอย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 อยู่เด้อยังบ่ทันแล้วเทื่อ
ทำต่ออีก
เพิ่นต้องค่อยเฮ็ดค่อยๆนั่นไปนี่บักเผ็ด โอ้ เผ็ดก็มีแต่หน่วยงามๆกินกับ
ต้องมีเยอะเลยพี่เตอร์ต้อง
นี่ไว้กินกับลาบพี่น้องอืมแล้วเมื่อซอยแล้วแล้วก็ต้องมาคั่วเนาะอืมฟันก็เอามาคั่ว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 เออ
ให้แม่ครัวนำแน
เพื่อให้มันสุก
่
เพิ่นมาคั่วให้มันสุกแล้วเพิ่นว่า
เว้าเด้อแม่ครัวเฮ็ดหยังก็แฮงเนาะเดี๋ยวนี้
ไอ้ตัวว่า เห็ด Larb Kai สู่น้องสู่ผัวกินส่งท้ายปีเก่า
เออ เอ อ เออ
อืม
เพิ่นกำลังเฮ็ดนี่
ผัวอยากกิน Larb Kai
เพิ่นกำลังคั่วนี่
ขัวเครื่องใน
เออซอยมาแล้วมาคั่วใส่เครื่องในใส่ซีนเอออันนี้แม่ครัว
ใส่ซีนใส่ ขัวเครื่องในต้มล่างขัวซอยมันซอย
แม่ครัวร้านร้านอาหารอีหลีได้นี่นะเฮ็ดอยู่ร้านอาหารแต่มื้อนี้ปีใหม่ฟ้าใหม่ปีใหม่เพิ่นเฮ็ดมาเฮ็ดลาบสู่ผัวกับสู่น้องน้องชายกินนี่เออเขาก็มีลาบได้นี่มีส้มมีลาบกันนี่
อืม เออสู้กับลาบเลย
เออบ่ได้ถือแต่ข้าวเหนียวมานี่ <laughs> มีส้มมีลาบเลยแต่ข้าวเหนียว
มีแต่ข้าวเจ้า มีแต่ไม่ได้กินข้าวเจ้าแล้วมันเจ้า
อันนี้มันไปซอยผักกันเด้ไปได้แหละสบายดี Happy New Year
สบายดี Happy New Year
เออ Happy New Year นี่โอ้อันนี้ไฟซอยผักได้นี่ผู้นี้ผู้นี้เป็นซอยผักซอยมี เออ เบิ่งเด้อนี่เบิ่งเผ็ด
ซอยไก่เมียมาเมียซอย
เผ็ดเออ เผ็ดก็มีแต่โอ้ยงามมาเผ็ดอีกอะแดงจึ้งครึ่งอยู่ งามหลายงาม <coughs> มาเฮ็ดอ่าขึ้นมาบ้านเอื้อพันธุ์เนาะมากินนั่นน่ะ Larb Kai เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นี่ เบิ่งหมกเผ็ดมีแต่งามนี่โอ้หมกเผ็ดอืม ส่วน แม่ครัวเพิ่นกำลังคั่วอยู่นี่เพิ่นกำลังคั่ว เพิ่นกำลังคั่ว คั่ววันนี้ก็ เพิ่นกำลังคั่วนี่น้ำต้มไก่มันโอ้ฝนบกๆน้ำต้มไก่
ใส่ใส่
สมุนไพรสมุนไพร
ใส่
สมุนไพร
ล้างบ้าน
สมุนไพรอีกอืม
สมุนไพรล้างบ้าน
ใส่สมุนไพรอีกโอ้
อยู่อยู่ที่เอ่อพวกเขาตัดไว้
น้ำต้ม น้ำต้มไก่ใส่
พวกเขาตัดไว้เดี๋ยวเมามาซั่นเนาะ
ใส่สมุนไพร <laughs> อืม
เอามาลองมือมันแห้ง
ภาษาเวียดเนาะเย็นแล้วมานะน้ำแล้วมันมือวันค้านทั้งมาอย่างเราได้
อืม เอาสิ
อ๋อตอนนั้นสิเป็นหยัง
โอเค อันนี้เออพันนันนามกำลังซีปรุงลาบเนาะบัดนี้
เขาอยู่ไสรถสามคันเลย
เอาหอมลงใส่
อักเอาเลยได้บัดนี้นะอืมเอาหอมใส่เพิ่นว่า
ให้มันเย็นหน่อยหนึงก่อนแล้วจะใส่ใส่หอมเสริมใส่
ทำเย็นหน่อยนึงก่อนบอกเออเออ อันนี้เอา
เกี่ยว
ผักเจียวผักเทียมเนาะตัวนี้เจียวผักเทียม
เกี่ยวกระเทียมสิงไค
กระเทียมเออ
หัวคั่วแดง
อืมให้มันหอม
ที่เขาคั่วแล้วอะนะ
ให้มันหอมเนาะอืม
เขาคั่วใส่แล้วเขาก็ตักออกมาคั่วอีกแล้วก็มาใส่อีกต่างหาก
อืมตอนนี้ลาบสไตล์ลาวของเนาะอืม
เต่า
อัน
ถุงลาบ
เรานี่
นี้
ถุงลาบ
อยู่เมืองเราบ่ได้อึด
กำลังงานอ่า
เดี๋ยว
เอ่อตอนนี้เออพัน
คุณก่อน
โอ้ได้รถได้นี่
กำลังสิปรุงเด้อนี่นะอืม สิปรุง Larb Kai เอ่อกำลังสิ <coughs> ปรุงผสม ให้มันแซ่บมันนัวอืมแม่ครัวนี่ก็ใส่สบมือนะเพื่อความสะอาดสะอาดเนาะเพิ่นใส่สบหมกสบมือผ่านนั่นนะ
Inspect
inspection ต้องใส่สบมือ
inspection นะเดี๋ยวมือแล้ว
เออเดี๋ยว inspection มาควรแล้วบ่ผ่าน
ใส่สมือยังบ่แล้วใส่สมือยังบ่แล้วล้างพร้อมเหรอ
ยังล้างอีกล้างออกอีกนี่เราใส่สมุนบ่แล้วล้างออกอีก
เออ
เพื่อเพื่อให้ผ่าน inspection เออเพิ่นกำลังสิปรุงนี่เพิ่นสิเอาหยังใส่ได้นี่หาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
มักนาวใส่เด้
เออ มักเผ็ดใส่
อันนี้ก็เฮ็ดปนแล้วอันนี้น่ะ
มักเผ็ดพงใส่มันเออบ่เผ็ดบ่แซ่บเขาว่านะ <laughs> เด้อพัน
เป็นนัวกับเป็นนัวใส่แล้วเป็นนัวน่ะ
บ่เผ็ดบ่บ่เผ็ดบ่แซ่บ เออเป็นหนวดใส่แล้วเพิ่นว่า
ขัวขัวลงใน
นี่
ใส่ซีนแล้ว
ใส่เผ็ดแล้วบ่เผ็ดบ่แซ่บบัดนี้เป็นอันน่ะข้าวคั่วได้บัดนี้อืม
เอาขัวแล้วขัวใหม่ๆอีกใส่กับใบขี้หูด
ข้าวคั่วใหม่ๆหอมนี่โอ้
ขัวใส่ใบขี้หูดพร้อม
คนลาวเฮานี่ต้อง เฮือนครัวไว้ขาดอันน่ะ ข้าวคั่ว พอข้าวคั่วเฮ็ดได้ทุกอย่างเฮ็ดหยังกินมันหอมเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย เออ นี่คนเข้าไปโอ้ย บัดนี้ก็ใส่หอมลงไปให้มันหอม
หอมผสมเลยหอมแพ้วหอมเสริมหอมป้อมหอมบัวอะไรแบบนี้
อืม เอ่อหอม แม่นหอมหอมแผ่วหอมเสริมหอมลาบใส่ให้มันหอมครับ
อืม อืม
แซ่บระบัดเลย
แซ่บแท้
นี่ก็คน Larb Kai เนาะนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
สนี่ตักแกงไหม
ปีใหม่แล้ว เอาซกเอาลาบกินเอาซกเอาลาบขอให้เจ้าภาพจงร่ำรวยเด้
อืม อืมให้กันน้องนุ่งให้กันนำเลยสุกมา
อ เงินคำไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆทุกคนคือกันคนเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวย
อืม พรปากให้กัน อยู่ดีมีแห้งสุขภาพมีมาดีมาก่อนนะ
อยู่ดีมีแรงทุกคน อันนี้ก็แล้วแล้วเนาะนี่หน้าตานี่คือ Larb Kai อันนี้ Larb Kai แล้วก็ อันน่ะแกงไก่นี่เป็นไงแหละซีมึงนึกเป็นไงนะครับวันนี้ สมุนไพรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเมาสมุนไพรเลย ชวดแซ่บบ่ คักบ่คักบ่ นัวบ่
โอ้บ่พอเป็นนัว
อันนี้ก็แล้วแล้วเนาะนี่หน้าตานี่คือ Larb Kai อันนี้ Larb Kai แล้วก็ อันน่ะแกงไก่